สวัสดียามแลงครับ พ้อกันคือเก่าครับ
อันว่า 170 ตัวใหม่ครับ
เทสตัวใหม่ครับ อันนี้ 170 สีน้ำตาลครับ ดูสีเฮา สะท้อนแสงแดดดีเหลือเกิน
ไปฮะ
ตัวใหม่ล่าสุดครับ สองห้อง 170 สายเบา
สายเบาฮะ ไม่ใช่สายหนัก สายเบา
มื้อนี้ก็ลมเบา
เบาๆ แน่
ๆ สองมื้อก่อนน่ะเนาะ ลมแฮงเนาะน้องพ้อย เอาครับ ประกอบหางกัน ยังไปแล่นกันครับ พุ้นสนามเก่าเฮา
สนามเก่าเฮา
ให้น้องพ้อยเป็นคนแล่นคือเก่าครับ ลมได้อยู่
ลมดีๆ พอดี
มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ 28
เสาร์อาทิตย์
พฤศจิกายน เสาร์อาทิตย์ก็วิ่งอีกทั้งวันเลยพรุ่งนี้ ทำมันนี่
ยามเช้าลมแฮง
เทสตัวใหม่ก่อน
6 7 โมงนี่ ลมแฮง
ๆ ท่านกลางเว็นลมแฮง
ฮะ
ลมต่ำ
ลมต่ำ
ครับ ขอประกอบหางกันครับ
ประกอบหางกันแล้วครับ มาไปแล่น
จะไปจวดกันครับ
ไอ้เกลือ
นะครับ เตรียมพร้อม จุดสตาร์ท
ครับ สตาร์ทเครื่อง
จะจวดบ่ ลมขึ้นนี่เหรอ แดดร่มลมตก ลมคอยทำไมนี่ จวดบ่นอ ลมเทิงมีบ่นอปะเนี่ย ไม่ เพราะติ๊งๆ นี่แหละครับ เทสครั้งแรกเราจะผ่านหรือเปล่าครับ นี่ก็เก็บเฟืองเรียบร้อยแล้วตัวนี้ ลูกน้องก็แล่นนำ จะจวดหรือไม่จวด ลุ้นนำกันครับ มีลมเบา สีเบาๆ สองมื้อสามมื้อก่อน โอ้ย ลม บ่กล้าเอาขึ้นครับ ลมแฮง เอาขึ้นแต่ 2 เมตร 10 ต้องลมแฮงๆ ไป ไปแล้วครับ ขึ้นบ่ จวดบ่ ไปแล้ว ลมเบิด ลมเบิด แล่นช่วงจ่อพอครับ มาถึงลม ตอนนี้กำลังเซินไปเซินมาครับ มาถึงลม ลงแล้วครับ ขออีกเทคหนึ่งครับ ว่าวขึ้นตรงดีอยู่ครับ ต้องแล่นช่วงยาวกว่านี้ครับ ลมทางมาแล้ว ลงแล้วแวบ อย่าไปเทคสอง ถ้าเบิ่งเทคสองครับ มันเทคแรกบ่ผ่าน มาลุ้นเทคสอง ผ่านหรือเปล่าเทคสอง ไปเชือกมา ไปเชือกมาอีก ไปเชือกมา ยุ่งแล้ว เชือกยุ่งเหรอครับ ได้บ่ นี่แล่นไกลกว่าเก่าครับ มาถึงลมวังหัน ได้ ไปแล้วครับ แล่น ไปแล้วครับ ลงเติร์ดแล้วครับ น้องพลอยกำลังใส่เชือกครับ เซียนพลอยใส่เชือกอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับน้องพลอยกันครับ ให้มันติดลมก่อน มันทางสูงๆก่อน อย่างเงี้ยมาพี่บัน ที่ถือกอไปไหม ไปหลังเลยคุณ ลีลาของเขาครับ ลีลาของเซียนพ้อยครับ พอก่อนทางก่อน ฟังเสียงธนูก่อน
ปล่อยเลยเนาะ
ลม บออย่าพึ่ง
ยังบ่รัน
ยังบ่ดันยังบ่สั่น คือบ่ ลมบ่แห้งบ่ ลมคอยลมกำลังมาหด ให้มันดันขึ้นก่อน โอ้กล้อง แนมไม่อยากเห็น ธนูบ่ลั่นเลยบ่ อย่าเพิ่งไป เบรกก่อนให้มันทางขึ้นอีกก่อน
เอาก๊อกค้ำไปเลย
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นเลยเด้อ
แต่มันยังไม่หอดลง
ให้มันดันก่อน
เริ่มละเริ่มละเริ่มอาการซาย อาการเริ่มซายละอาการเริ่มนี้ละ
มันดันก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเด้อ ให้มันดันขึ้นสูงๆก่อน
สบาย
ยังนะพี่
ก็เหมือนตอนนั้นเลยว่า170อาทิตย์เปล่าเนี่ย
ตัวนั้นมันกว้างกว่า มันสัดกัน หายมาอีกโอเค มันจะข้างเชือกข้างไปไหม
อ่าน ก็บอกเล็บแมว
<laughs> เขาบอกแมว หนึ่งแห้งบ่
สบาย
สบายเลยว่ะสายเบาที่ว่ะ
สบายสบาย
โอ้สบายแห้งค่ะ
สบายสบาย เด็กอนุบาลหนึ่งนี่นั่งหนึ่งไหนอยู่ ปล่อยให้หอดลมบนเลยวะ
<laughs> ลมบ่มา แป๊บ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 ที่ปั่น รอลมก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเด้อ โอ้ย มาปรับใหม่บ่
เขาก็นึกว่าแต่มันสีแลนบ่ขึ้นเลย แต่แค่ ที่เบิ่งแลนคือจวดขึ้นไปเลย ไม่เอาขึ้นเหรอ เต็มเลย
ลมบ่มี
เขาเจ้าบ่ค่อยมีปานใด
ลมเบาแห้งเนาะ
ลมบ่ค่อยมี สำหรับสายเบาเด้อครับ
สายเบาลอยตัว บ่เติร์ดเลยธนูบัด
ธนูบ่เติร์ดอยู่ตีตัวเติร์ดเลย
ให้ดันขึ้นสูงๆก่อน
พอแล้วนี่
ห้าวปล่อย พ่อ
โคตรต่ำเลย เบิดก่อนเลยบ่พ่อต้น เบิดเลยบ่พ่อต้น เอาเบิดก่อนเลยบ่
เบิ่งก่อน ว่ามันคือบ่ดัน
มันไม่ค่อยดันอ่ะ
ลมหมดแล้ว
เงียบเงียบลง
ให้เงียบเงียบลงมาแล้ว
เดาเดาเดา
เอา ทันแล้ว ถ้าน้องคอยล่ะ
มาเล่นนั่นนี่ มาเล่นเอามาต้น อ่ะมันดันทีเดียวมันก็หายไปอ่ะ
เราบ่อยู่ลมครับ ลงมาอีกแล้ว ลมเบา เจิดลงแล้วน้องไผ่ เจิดลงแล้ว ทางอีกบ่
บ่ทางเลย
ลมเบิด
เออลมเบิด มีอยู่ในบกป่า ย่าง
ต่ำลงต่ำลงแล้ว สาวจะข้างต้นไม้สาว เห็นข้างไปไหม สาว สาวสาว สัตว์แล้ว สัตว์แล้วสาวอีก
ใจหอดละใจหนึ่ง ฮึบเอาใจหนึ่งมา ใจหนึ่งมาให้คอยซะ เอามาให้คอยใจหนึ่ง ชื่อปลาฮอแล้วมองที่พระต้นมัดขึ้นไป
สาวสาว เนี่ยมันลงไปไหม สาวสาวชึบชึบสาวว่าวสาวว่าว ออกกำลังกายแขน
โอ้
ย่างมาทางเพจป่ะนี่ จะลงไปไหม กลับมา สาวจับเขาได้ไหม
จับได้
ลองชมก่อนครับจะจับเขาได้หรือเปล่าครับน้องพ้อย
ว้าว ว้าว
ลงมาเรื่อยๆแล้วครับ
โอ้
ลงมาเรื่อยๆแล้ว
พักกันพักกัน
พักไหนลงแล้วสาว จับเขาไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะจับเขาไม่ได้สาวมา
โอ้
ยันไม่ได้อยู่ยันไปอยู่ขาอยู่นี่ สาวสาวเร็วๆโอ้ ไม่ได้จับเราเลยเขานี่อยู่บกไกลหนึ่ง เอาออกมาเรื่อยๆทางขึ้นอีกแล้ว
เออจะมันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
หมดไฟหมดแรง ชวบชวบเรียบร้อย
แบบธรรมดาครับ
แบบธรรมดาอันข้องขาหรอวะ แค่มือปะ
ปวด ปวดนิ้ว
<laughs> ลมไม่พอ
นิ้วสิล็อกนิ้วสิล็อก
เดี๋ยวมาแรงจะมาออกมาอีกรอบ
มาอัปเดตอัปเดตอ๋อ
ว่าจะเอาตัวไหนขึ้นแมลงตัวนี้เอามาเทสซื้อ
โอ้โห
แล้วคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ
บาย
คลิปเทสว่าวสวัสดีครับ
โอ้บนอยู่ดิ